สวัสดีครับวันนี้เช้า สวัสดีตอนเช้าครับเก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากนะครับ <laughs> นี่ครับใบไม้เปลี่ยนสีครับนี่ตามที่เห็นเลย ที่เขามาดูกันนี่แหละครับ มันเปลี่ยนสีเพราะมันอยู่รวมกันเยอะๆนะครับ สีมันจะสวยงามมาก เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนมีลมแล้วก็มีฝน บรรยากาศรอบๆติดภูเขานะครับ สวยงาม ร้านนะครับลูน่าไทยซูชินะครับ นี่ครับบรรยากาศสวยงาม นี่ นะครับต้นไม้ก็เห็นไหมมันก็มีแดงมีอะไรต่างๆนะครับ คน นักท่องเที่ยวอะไรก็เริ่มมา วันนี้ก็มีละอองฝนปล่อยๆนะครับ ร้านข้างหน้านี่ก็ มีฟักทองแต่งเพราะว่า ใกล้เข้าสู่ฮาโลวีนแล้วนะครับ นี่ ก็มาเก็บบรรยากาศ Marketplace นะครับ นี่สวยงาม โอเคครับ บรรยากาศสวยงามนะครับนะถึงว่านักท่องเที่ยวมากัน ในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวหลังจาก ใบไม้เปลี่ยนสีก็พอร่วงเสร็จปุ๊บก็ เตรียมหิมะแล้วครับนะเตรียมหิมะก็คือนักท่องเที่ยวมาตลอดนะครับนะในเมืองนี้ โอเคครับ เก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากอย่าลืมกดติดตามบายครับ